ข้อนี้จริงๆแล้วก็ไม่ยากแต่ว่าโจทย์ยาวน้องๆดูดิ โจทย์เห็นไหม โอ้โห เป็นหน้าเลย โจทย์หนึ่งข้อนี่คือหนึ่งหน้าเลยนะอ่ะค่อยๆอ่านไปนะ เดี๋ยวพี่ซูมเข้าไป ข้อนี้นะครับ ตอนแรกเขาบอกว่ามันมีสาร A B C เนี่ยลำเลียงเข้าออกเซลล์เนี่ยโดยมีสมบัติ ของสารและการใช้โปรตีนลำเลียงดังนี้ สาร A ละลายในลิปิด ไม่ใช้โปรตีนลำเลียง สาร B กับสาร C เนี่ยไม่ละลายในลิปิด แล้วก็ใช้โปรตีนลำเลียง คราวนี้ถ้าใช้โปรตีนลำเลียงแบบนี้เนี่ยสองอันเนี้ยมันต้องมีอันหนึ่ง มันต้องเป็นไม่ facilitate ก็ active transport ถูกไหม จำได้ป่ะจำได้ป่ะ ไม่ facilitate หรือไม่ก็ active transport นี่ทดไว้ก่อนนะ เพราะว่า 2 กลไกนี้มันต้องใช้โปรตีนในการลำเลียงนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้โปรตีนลำเลียง แล้วก็สารนี้ละลายในลิปิดเนี่ย พี่สามารถตอบได้เลยว่ามันคือ simple diffusion มันคือ simple diffusion แพร่แบบธรรมดา การแพร่แบบธรรมดาเนี่ยแพร่ผ่านชั้นฟอสโฟลิปิดได้เลยไง เห็นป่ะ สารนี้มันละลายในลิปิดก็แพร่ผ่านชั้นฟอสโฟลิปิดได้เลย สาร A นี่รู้เลย คราวนี้ B กับ C เนี่ยเราก็ต้องมาหาว่าอันไหนมัน active transport อันไหน facilitate เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมโอเคนะ คราวนี้เรามาดูรูปเขาบอกว่า ความเข้มข้นก่อนลำเลียงเป็นแบบนี้ ความเข้มข้นหลังลำเลียงเป็นแบบนี้นะ โอเคนะ เรามาดูสาร B ก่อนครับ สาร B สมมติพี่ให้เป็นสีเขียว ก่อนลำเลียงฝั่งนี้มีสาร B เท่าไหร่ 1 2 3 4ละ ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8สาร B นะ ก่อนลำเลียงฝั่งนี้มี 4 ฝั่งนี้มี 8 หลังลำเลียงฝั่งนี้มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 อันนี้มี 6 อันนี้ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้มี 6 แปลว่าอะไร นี่พี่นับให้หมดแล้วนะ น้องๆแปลว่าอะไร ก่อนลำเลียงอันนี้ 4อันนี้ 8 หลังลำเลียงอันนี้ 6 อันนี้ 6 แสดงว่าสาร B ลำเลียงไปทางนี้ครับ ลำเลียงตรงนี้จาก 8 ไป 4 นี่ลำเลียงอย่างนี้ลำเลียงอย่างนี้ เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมเนี่ย ตรงนี้ 4 ตรงนี้ 8 ไง พอมันไหลมาปุ๊บ มันก็เลย balance กันพอดี 6 6 โอเค เข้าใจไหม แสดงว่าสาร B ลำเลียงแบบ Active Transport ใช่ไหม ใช่ไหมให้ทาย แสดงว่าสาร B ลำเลียงแบบ Active Transport ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะลำเลียงจากมากไปน้อย เห็นไหมลำเลียงแบบนี้ ใช่ สาร B เป็น facilitate ดีมากนะ B เนี่ยจึงเป็นลำเลียงแบบ facilitate นะครับ โอเค นะนี่ B นะ โอเค เพราะว่าลำเลียงจากมากไปน้อยไงแสดงว่าเป็นการแพร่ผ่านโปรตีนตัวพาก็เรียกว่า facilitate ถูกต้องถูกต้องอ่ะคราวนี้มาดูสาร C สาร C เนี่ยก็คืออันนี้ใช่ไหมอ่ะพี่นับนะ ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 อันนี้ 5 นะ อ่ะฝั่งนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้ 7 นะ ก่อนลำเลียง ฝั่งนี้ 5 ฝั่งนี้ 7 นี่สาร C นะ หลังลำเลียงนับ 1 2 3 ฝั่งนี้ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ฝั่งนี้ 9 แปลว่าลำเลียงยังไง จากตอนแรกฝั่งนี้ 5 ฝั่งนี้ 7 พอหลังลำเลียงอันนี้น้อยลงไปอีกเป็น 3 ฝั่งนั้นเป็น 9 แสดงว่าสาร D สาร C เนี่ยมันลำเลียงอย่างนี้ครับ มันลำเลียงอย่างนี้ครับ ลำเลียงแบบนี้ครับ เข้าใจไหม ตรงนี้จาก 5 มันก็เลยเหลือแค่ 3 ไง เห็นป่ะ มันลำเลียงไปทางนี้ เพราะฉะนั้นลำเลียงจากน้อยไปมากนะจะลำเลียงจากน้อยไปมาก แสดงว่าสาร C เนี่ยลำเลียงแบบ active ครับ active transport เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าสวนความเข้มข้นใช่ มีคนตอบมาแล้ว สวนความเข้มข้น ส่วนทางกับ ส่วนทางของความเข้มข้นเนี้ยแสดงว่ามันต้องใช้พลังงานในการแบบดูดสารไป อันนี้แสดงว่าเป็น active transport เก่งมาก เก่งมาก อ่ะไหนลองตอบคำถามซิตอบเพราะอะไร อ่ะ เดี๋ยวนะน้องๆบอกว่าอ่านไม่เห็นเลย อ่ะ ขยายขยาย ถ้าขยายมากมองโจทย์ไม่เห็นอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอย้ายมานี่หน่อย อ่ะโอเค อ่ะโอเค อ่ะน้องๆ อ่ะลองอ่านโจทย์ซิตอบเพราะอะไรตอบเพราะอะไร ตอบเพราะอะไรอ่ะพิมพ์มาหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยพอเราเข้าใจแล้ววิเคราะห์โจทย์ได้หมดแล้วทดอะไรได้หมดแล้ว บางคนชอบตกม้าตายตอนเลือก choice นะครับ ตอนเลือก choice ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่จะทำให้เราได้คะแนนหรือเสียคะแนนนะครับนะ ก่อนจะเลือก choice เราต้องทดไว้ก่อนไงในข้อสอบชีวะมักจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ทดไว้ก่อนเนี่ยอ่านขึ้นอ่านลงอ่านขึ้นอ่านลงแบบนี้มันจะสับสนนะครับถ้าเราทดไว้ก่อนแล้วเราก็มาเลือก choice เนี่ยมันจะง่ายแล้วอันนี้เห็นไหมมีน้องตอบมาแล้ว ลองอ่านข้อ3นะการลำเลียงสาร C เข้าสู่เซลล์จำเป็นต้องใช้พลังงานในการลำเลียงการลำเลียงสาร C คือ active transport ต้องใช้พลังงานถูกไหมถูกเลยเก่งมากข้อนี้ก็เลยตอบ3เลย เห็นป่ะโอเคนี่แหละประมาณนี้เนี่ยข้อสอบม.ปลายเด็กม.ต้นก็ทำได้ไหมก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นข้อสอบแบบพื้นฐานเนี่ยน้องๆตอนนี้อยู่ม.ต้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอขึ้นม.ปลายไปแล้วเนี่ยนะครับใครแบบไม่ต้องใช้คะแนนชีวะ A level ใช้แต่คะแนนวิทย์ประยุกต์นะแทบไม่ต้องเรียนเพิ่มเลย เรียนแบบเรียนเพิ่มนิดหน่อยก็ทำได้แล้วนะครับนะสำหรับบางคณะนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากเข้าพวกแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะอะไรพวกนี้มันต้องใช้ วิทย์คะแนนวิทย์แบบยากก็คือชีวะเคมีฟิสิกส์แบบยากอะไรเงี้ยต้องสอบพวกคะแนนพวกนี้ A level ด้วยนะครับโอเค